สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกันคือเก่าครับกับบ่าวบาทครับอีสานสายเลาะ ชาแนล นะครับ มื้อนี้บ่าวบาทก็สิมาใส่เบ็ดเด้อครับนี่เบ็ด50หลังครับ มีเหยื่ออยู่2อย่างครับใส่เดือนครับไอ้เขียดอีโมเด้อครับ ทารุ่นทาเมืองกันครับว่าบ่าวบาทสิหมานบ่ครับตามไปรุ่นกันครับผม ลุงหนึ่ง ไปได้ตัวก็อย่าว่ากันเด้อ เรียกให้ปามตื่น มาลุ้นกันครับเนี่ยเขียดเด้อครับนี่ เขียดที่เขาจับไว้เมื่อคืนแล้วครับ
โชว์
นี่ครับเนี่ยเขียดครับ อย่าดราม่าเด้อครับของหาอยากหากิน โอ้สิกรรมเด้อ อู้
อันนั้นหน้าผู้ใดข้าง
ไม่รู้
ๆอันนี้ เนี่ยเขียดจะหน้าเด้อค่ะพี่น้อง
เขียดตะโม่
เอาเขียดตะโม เอาไว้สูงๆสิเลยนะ
จ้า
บ่
เดี๋ยวเขาก็จะดิ้น เวลาปลาใหญ่ปลาช่อนอะไรเห็นเขาก็จะวิ่งมา
เขาก็สิมาสวบเลย
อย่าดราม่านะครับ
จักหลังมื้อนี้เบาบาด
50หลังครับ
ขอหาโตก็ยังดี
ไม่ได้ตัวก็อย่าว่ากันเด้อครับ มันมองบ่เห็นมันบ่สามารถรู้ได้หรอกครับว่ามันสิหมานคือบ่หมาน
เพราะว่าแต่ละพื้นที่มันก็บ่คือกันเนาะ
ขอเป็นเขียดตะโม่ก่อน เดี๋ยวเขาก็สิดินเองครับ ตามรุ่นกันครับผม หวังว่ามันจะหมานนะ เสียบยากเลย
ฝืดติ
ไม่มีช่องว่างเลย สาหร่ายมันเยอะข้างล่าง มันมีแบบสาหร่ายไหม โอ้ ทำไมไม่ออกละจ๊ะ ขอมันหมานนะเด้อ เจ้าที่เจ้าทางเอ้ย ลูกหลานมาใส่เบ็ด ขอให้ได้ตัวหลายๆ หน่อยเด้อ ให้เขาร่ำเขาลือหน่อยสัก 30-40 ตัว
มื้อนี้บ่มีลมเลยเนาะ อึงตึงเลยเนาะ เนาะ บ่าวบาส
แม่น
อึงตึงคือทรงสิเอาๆ น่าสิตกตอนดึกอีกแล้ววะ ฝนลงเม็ดเด้เนาะบ่าวบาสเนาะ
ครับ ใส่เบ็ดยามใดฝนลงเม็ดยามนั้น
กินข้าวแล้วติบ่าวบาสได้หยังกิน
โอ้ย กินกับพ่อปานนั้นแหละครับเอ้ย เขาบ่แซ่บ กับข้าวเจ๊กบ่ค่อยแซ่บครับ ซื้อมาแต่สนมก็บ่แซ่บ กินตัวนี้ได้ก็ว่าโตสำเขียนสำขาโตนมันเด้อ
ฝนลงเม็ดแล้วได้นี่เนาะบ่าวบาส
แม่นครับ
บ่ทันได้จิ้มเห็ดปวกกับเขาอยู่พี่น้องเอ้ย
ไปกินอยู่ <laughs> โอ้ยเหยื่อยังไม่ถึงพื้นเลยปลาหมอเล่นเลย ดูนะ <laughs> เออมาถ่ายใกล้ๆ
ฟ้านะ ไหน ตัวใหญ่
เหยื่
ตัวใหญ่บ่
อบ่ทันหอดพื้นอยู่พี่น้องเอ้ยปลาเข็งเพิ่นมาตอดเล่นแล้วครับ
ปลาตัวอื่นก็บ่เข้ามาติบัด
ปลายังมึนนะเจ้
ฝนก็เริ่มย่อยแล้วพี่น้องปักเบ็ดบ่ทันแล้วอยู่ ฝนมาล่ะ เขียดหมดแล้วเด้อค่ะพี่น้องเปลี่ยนเป็นเขียดตะโลยแล้วค่ะ ภาษาไทยคือไส้เดือนเด้อจ้า เพื่อคนไทยเพิ่นมาเบิ่ง ถือเลขบ่บ่าวบาท
บ่ครับ
บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อครับ
แต่ก็ใกล้เคียง เลขที่ได้มาก็ใกล้เคียง ฝนเริ่มลงเม็ดเม็ดใหญ่แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ฝนลงแห้งแล้วบ่าวบาท บักมืดบ่บัดนี้
เกิดมาใต้ฟ้าอย่ากลัวฝน
นะ
มาแล้วครับเหยื่อเขียดทำงานครับวันนี้
เขียดเด้อค่ะ เหยื่อเขียด
เหยื่อเขียดทำงานนะครับ หิมซี่
ไง อาซ่อน
ส่วนครับ
อาซ่อนค่ะโอ้มาตะเวน
เหยื่อเขียดกินดีด้วยป่า หนึ่งแต้มครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมาไก่เขาไปทั้งคุณทั้งคุณ มันจะสะบัดสิ มันตก ระวังดีๆงูดังหูอย่างเดียว
มุดังเหดิน
โอ้จังไรแบบ
โอ้โห อู้อะไรไง
โอ้เบิ่งกันเลย
พี่น้อง หมานสร้างดึกนี่
งูหุ่น
สิเฮ็ดจังไดล่ะพี่น้อง
จัดไปสิ
<laughs>
ทางเดียว
โอ้ย ข่อยละก็ว่าแต่ปลาใหญ่ กำลังเคยเห็นนี่แล้ว ใส่เบ็ดถืกงูครับ มาลุ้นกันเด้อครับพ่อแม่พี่น้องว่าสิหมานบ่ครับ สิหมานจะเจอตัวไหมวันนี้ กินไปไหนวะ
เขียดบ่หม้องนี้เขาว่าสิตะโลยบ่าวบาด
โลย ยิ้มปิ้ง
สิตะโลยเด้อพี่น้อง
โอ้ ของดีแท้วะ แอบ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 
เหยื่อหมดบ่บ่าวบาด
หมดจ้า ปลาเข็งหน่อยมันเด่น ยังไม่ได้ตัวเลย วันนี้ไม่รู้จะหมานไหม
หมานสิ ได้ไปโต๊ะหนึ่งแล้วมาตอนแลงนั่น
หมานไม่หมานก็อย่าว่ากันเด้อ ทำเต็มที่แล้ว
มีแต่เหยื่อเบิดเนาะบ่าวบาด
โอ้ หมดทุกหลังโหลดเลย
กบเขียดก็หมด สิตะโลยก็หมดพี่น้อง
นี่มายาม
แต่บ่มีปลา ไอ้ปลาเขา อี
โอ้ อีพ่อกูเอ้ย คือมันใหญ่แต่เนาะ ออดพี่น้องเอ้ย น้ำกระบกเลยแหละครับนี่ อุ้ย ยั่ว
ได้ตั้งเทื่อหนึ่ง แต่ว่าคอหน่อย เฮ้ย
โอ้ย
ปล่อยไปซะ
เหลือใจเด้
ปล่อยไปกันหน้าหนึ่ง อีกกันหน้าหนึ่ง อย่ามันลงกันหน้า เดี๋ยวมันจะมากินอีก
ไป บ่สมศักดิ์ศรีครับ บ่สมศักดิ์ศรี
บอกให้ปล่อยลงอีกกันหน้าหนึ่ง บ่าวบาดก็ปล่อยลงกันหน้าเก่าคือเก่า
เขาบ่กินดอก เพราะว่าตัวนี้มันบ่มีน้ำงาน ข่อยก็ว่าแต่อีหยังว่าเขียหมูบ่ เขียหมูคือบ่ได้ต่อนะ มันดิ้นแด้วแด้วอยู่ เบิ่งโตปลาใส่กิโลกว่า
อีหลีนะ หลังนี่โดนเด้อพี่น้องแต่บ่รู้ว่าปลาหยังเด้อค่ะ ลุ้น
ปลาช่อนละมั้ง
เบิ่ง
อย่าหลุดเด้อ โอ้ยหลุดจ่อยพี่น้องเอ้ย
เอา มึงนึกมันดิ้นอยู่แม่นบ่
ก็ดิ้นอยู่ตีว่าจะเอาขึ้นเตรียมกล้องไว้อยู่
โอ้
ไปอาดลาเลยพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย แล้วมันคือหลุดเร็วแท้เพิ่งมาถึง มันได้ยินเสียงหมู่เฮาติ
มันก็สิถือโดนละตัวเนาะ
โอ้บ่าวบาท สายปะ
มือกล่องบ่ทำงาน
เฮ้ยมือกล้องบ่ทำงานเพิ่นวะ เขาถ่ายตั้งโดนแล้วเพิ่นมัวแต่แนมหันหลังอยู่ ตอนนี้ก็ยังถ่ายอยู่ได้นี่
ขาดแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้จ้า สิได้ลุ้น
มันสิพอไปละโต เดี๋ยวก็เงียบไหมดอก
บ่ค่อยใหญ่มั้งวังหนึ่งอั่น เด้อพี่น้อง
หลังใดก็เงียบเมิดพี่น้อง อันนี้รอบที่สองแล้วเด้อครับยังนิ่งอยู่ครับหงิมซิ่ง ขาวโจะโล โทนใส่บ่เหยื่อ ท่านเห็นมันกินปลาอยู่ ใส่ แต่ว่าต้องทายตอนเขาใส่เหยื่อใส่หยังเนาะ คันนี้ก็เงียบครับ ปลาไม่กินเบ็ดเลยขาวโจะโละ เงียบคือเก่า ขยับแต่เหยื่อครับ ไม่มีตัวเลยไม่หมานก็อย่าว่ากันเด้อ ขาวโจะโละอีกแล้ว ไม่กินเบ็ดเลย ไปไหนหมดน้อ ไม่มีตัวเลยครับพี่น้อง เงียบมากเลยขาวโจะโละ ไม่มีตัวเลยครับ เงียบมาก คันนี้ก็ขาวโจะโละ ดิ้นแต่คันครับแต่ไม่มีตัวกินเลย นี่น่าจะไม่หมานหรอกครับ ได้ตัวเดียวแต่หัวค่ำเงียบเลยครับ
ไหน
มาลุ้นกันครับ โอ้ยคันที่ถืองูนะครับเมื่อกี้นี่
คันที่ถืองูแหละพี่น้อง
ครับ
อันนี้ได้อันยัง
อันนี้ช่อนน้อย
<laughs> เอ้ย
โอ้ย
ได้ปลา อันนี้คือได้มาลองมาแลงกับบ่รู้โอ้ยเนาะ ช้อนเด้อค่ะ
พี่น้องเอ้ยหมานี่แหละเมืองใส่ปลาเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย
กระจงกระเจง
เอาไปย่ายเพิ่นต้มแกงเลยครับ สามแต้มครับผม
ปลาน้อยๆ
สามแต้มครับสามแต้ม
ใส่เบ็ดไว้ต่อค่ะไว้ยามมื้ออื่นเช้าอีกเทื่อนึง
คันเบ็ดแถบบ่ดินเลยครับปลาถือแต่ละโตเพิ่น โอ้วัยรุ่นก็จังแม่นเพิ่นขี่รถแรงดีเนาะ
เวลาปนอนกันบ่ไว้สลุนนี่ พ่อแม่มีค่าน้ำมันไหลจั่งซั้นล่ะเนาะ
ลุ้นกันต่อครับผม หลังนี้ยังกินไม่โดนสักทีเลย
มันเป็นหม้องน้ำไหลมั้งมันก็เลยอันนี้
ข้างหลังไหลกับปลาใหญ่
หม้องน้ำไหลพี่น้องเอ้ย
ปลาใหญ่มันมาขามนะ ใส่เหงื่อไว้มื้ออื่นรุ่นพี่น้อง อย่างน้อยเราก็ได้3แต้มแล้ววันนี้ ไม่เตี๋ยวแล้ว
ลุ้นจนเหนื่อยเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ จนดึกจนเหนื่อยเลย
นี่4 ทุ่มกว่าแล้วพี่น้อง ปลาเขามีแต่โตน้อยๆพี่น้องเอ้ย
ปลาหลับหมดบ่ หลุมลึกบ่เนาะมื้อนี้
เป็นท่อ
มันคือดังแบบปุ๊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 บ
ท่อ
ปลาสิกินอยู่บ่ บ่าวบาท
ครับผม
สรุปยอด
วันนี้หมานแค่3โตแล้วครับพี่น้อง
ตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวน้อย2ตัวเด้อค่ะ
ดึกแล้วครับได้3โตแค่นี้แหละครับ
มื้อเช้าเขาสิมายามเบิ่งใหม่อีกตอนเช้าเพื่อได้เพิ่ม
นี่ก็ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ
ขอบคุณที่รับชมคลิป
ดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ